สอบกับ helicopter รุ่น แอวูบ นะครับผมไซส์ สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้ติดตั้ง Gyro เอช วัน นะครับผมกับ คลิปเดิมนะฮะคลิปเดิมที่ยังบินไม่นิ่งนะครับผมก็ นะฮะทำการเซตใหม่นะครับผมเซตใหม่แล้วก็ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมนะครับบินดีมากๆประมาณนั้น เปิดสวิตช์รีโมท สวิตช์ตัวนี้เอาขึ้นให้หมดนะครับ ขึ้นให้หมดขึ้นให้หมด ตรงนี้นะครับผมนะหน้าจอจะอยู่โหมดปกติ จากนั้นให้เราสับสวิตช์ ตัว C เนี่ยมาอยู่ตรงกลางตรงกลางก็คือจะอยู่ในโหมดล็อกตำแหน่งล็อกความสูงนะครับผมให้เล่นตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าเราบินบินอยู่เราอยาก Return to Home ก็ สวิตช์ตัวเนี้ยสับปุ๊บมันก็จะบินลงมาจอดอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้สตาร์ทมอเตอร์ให้ใบพัดหมุน จะสตาร์ทได้ก็คือต้อง arm arm สี่วิ arm สี่วิ นะครับผมตัวนี้เลขแปด auto นะครับผมเลขแปด auto เปิดรีโมทสวิตช์ไว้ตรงกลางตัว C ไว้ตรงกลางนะเนี่ย ไว้ตรงกลางนะครับผม แล้วก็เสียบแบตที่ลำ จะบินตรงไหนให้วางคอปเตอร์ตรงนั้นจะบินตรงไหนให้วางคอปเตอร์ตรงนั้นนะครับ ตำแหน่งแบตเตอรี่จะอยู่ทรงนี้นะฮะ นะครับผมจะอยู่ทรงตามนี้เลยนะครับ ผมจะขีดขีดตรงนี้กั้นไว้ให้อยู่นะครับผมจะขีดไว้ให้อยู่ นะฮะ คือมันจะเตลิดมาข้างหน้ามากไม่ได้เพราะว่ามันใส่หน้ากากไม่ได้นะ นะครับผม หลังจากนั้นก็ รอให้ไฟ จี พี เอส ขึ้นสีเขียวๆ แล้วก็ระหว่างรอก็ใส่หน้ากากเข้าไปเนี่ยนะครับจะเป็นไฟส้มกระพริบแบบนี้ รอให้ขึ้นเขียวค้างนะครับ เข้าใจไหมครับ อืมโอเคไม่เป็นไรไม่เข้าใจงั้นก็รอ รอดูช่างภาพรอดูนะครับ ดูตั้งหลายคลิปแล้วยังไม่เข้าใจกว่าช่างภาพ ยิ้มอย่างเดียว วันนี้ไม่ได้เอา วันนี้ไม่ได้เอาเอาเอาโทรโข่งมาฮะ โอเคเป็นไฟเขียวแล้วครับมาบินกัน แทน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  พยายามหาพื้นที่เรียบๆนะพื้นปูนก็ได้นะครับพอดีผมไม่มีพื้นที่แบบนั้นนะ ระวังใบหางจะขวิดพื้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ คันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็สวิตช์ตัวดีอ่ะถอยหลัง สามเมตรถอยไปเลย นะพอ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 แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว นะอย่าอยู่ใกล้นะนี่ก็ประมาณสองเมตรกว่าๆนะอยู่ห่างๆคอปเตอร์ไว้ พอสุดเสียงแล้วก็เร่งที่หนึ่งขีด นะครับสูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลาง เดินหน้าไป อ่าโอ้โห มันสุดยอดมากกับ แอร์ แวบ ลำนี้ volume volume ตัวเนี้ยจะทำให้ล้อหุบ นะครับเห็นไหมครับหุบล้อได้นะฮะลืมบอกไปฟังก์ชันหุบล้อนะครับ เดี๋ยวบินมาใกล้ๆกัน เอาละเดี๋ยวนะ อันนี้มานี่มานี่มานี่ช่างภาพมานี่ อ่าไปเดินวนรอบๆเลยเดี๋ยวพี่วนเองก็ได้ เดินวนรอบอ่าโอเค นะครับผมกับ สี่ห้าศูนย์นะครับ แอร์ Whoop นะครับผมนะฮะ นิ่งแล้วนะครับผม บินนิ่งมากเอ๊ะเห็นโดเรมอนด้วย ช่างภาพผมเองครับผม มันเจอลมนั้นอ่ะมันดุกดิกดุกดิกนะฮะ นะครับผมอ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะบินกันนะครับ คือใช้ stick stick เนี่ยใช้น้อยๆนะฮะในการหันในการเลี้ยวต่างๆนะฮะอย่าไปโยกสุดนะครับ โยกสุดมันก็มันก็จะหมุนไวแค่นั้นเองนะฮะ ดันออกไปนะ นะฮะ ถอยหลังมาก็เบาๆฮะประมาณประมาณขีดหนึ่งอะครับขีดหนึ่ง stick อ่าเอียง การเอียงการเดินหน้าการหันอะไรประมาณเนี่ยแล้วก็จะเล่นอยู่ประมาณขีดหนึ่งอันนี้เจอลมมะเนี่ยมันสู้ลมได้นะฮะ อะไรแล้ว อ่า มันเจอลมนะฮะที่เห็นมันยุกยักยุกยักอย่างเงี้ยนะฮะ ลมแรงนะฮะลมแรง เดี๋ยวผมบินเลยแล้วกันนะฮะ บินผ่าเขาเรียกบินผ่าไปเลย เห็นไหมครับสวยงามนะครับผมกับ AirWolf ไซส์สี่ห้าศูนย์ เปลี่ยนลายไหมล่ะ บินลายนี้ไหมล่ะ ชึบนี่บินลายนี้ มันลำมันดำอยู่แล้วนะเดินมานี่ดิ ตอนนี้เราอยู่ในทุ่งหญ้าแล้วครับผม ทุ่งหญ้าอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปหน่อยเดี๋ยวจะบิน auto เลขแปด สวิตช์ดี บิน auto เลขแปดนะครับ ก็ทำการเซตให้ใหม่นะบินบินให้แบบมันโอเคนะ มาตรฐานนะ นะครับผมนี่บิน auto นะฮะ สั่งบิน auto อัตโนมัติ ยกเลิกครับผมยกเลิก อ่าโอเคนะฮะยกเลิกก็จะหยุดมาตรฐานเลย กางล้อออกอ่าเดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยก็ได้โหเจอลมเฮ้ย เอาละ อ่า กางล้อกางล้อ นี่กางล้อออก หมุน volume วี อาร์ เอ เนี่ยนะครับ หุบล้อนี่กางล้อ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะนำเครื่องจอดถ้าอยากจะ return ก็สวิตช์ตัว C สวิตช์ตัว C ลงมาล่างสุดเดี๋ยวก็จะบินขึ้นไปแล้วก็ไปลงจอดในจุดที่เขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องลงเองด้วยตัวผมเองนะฮะ เดี๋ยวออกจากทุ่งหญ้าสโลวาน่าก่อน ใช่ปะ ใช่ไหม ก็หาพื้นที่เรียบๆหน่อยนะฮะไม่รู้ตรงไหนเรียบ เอาลงประมาณขีดหนึ่งอะครับ พอจะค่อยๆลง ถ้าลงไวเกินไปก็ ก็เกือบขีด อ่าเกือบขีดอ่ะนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงครบขีดมันจะลงช้าๆอย่างเงี้ยครับมือขวาก็เลี้ยงให้อยู่ใน สถานะพื้นที่แบบเรียบๆนะฮะ
เออ
เป็นไรเหรอ
หามันผิด
อ๋อ นะพอถึงพื้นแล้วก็ตัดคันเร่งนะครับผมถึงพื้นแล้วก็ สองสามวิก็ตัดได้เลยนะเพราะว่าลำนี้รู้สึกว่าใบหาง เฉียวพื้นเลยนะฮะใบหางเฉียวพื้นเลยอะ
เนี่ยหนูอะหาได้เยอะ
เนี่ยครับ ประมาณโอ้โหน้อยมากอะนิดเดียวเองเกือบถึงพื้นนะฮะ ก็ นะครับผมสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ไซส์สี่ห้าศูนย์รุ่น AirWolf AirWolf นะ AirWolf AirWolf นะฮะ AirWolf นะครับผมนะหลังจากนั้นเราก็ดึงดึงแบตที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับนี่ถอด ถอด canopy ถอดหัวออก แล้วก็ดึงแบตออกนะครับดึงแบตออกแล้วเราก็ปิดรีโมท ปิดสวิตช์รีโมทนะครับผมแค่นั้นเองนะฮะ นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ พี่ๆลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ต รถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับฝากกดติดตาม นะฮะกดติดตาม กดไลค์นะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะขอบคุณกับพี่ๆลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการนะครับผมไม่มีท่านลูกค้าก็ไม่มีผมนะฮะไม่มีผมมารีวิวให้ชมแบบนี้ นะครับผมนะฮะ ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะครับฝากช่องทาง YouTube ด้วย ฝากบอกไปแล้วนี่เนาะ ฝากช่องทางไลน์ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับ งานประกอบซ่อมเซตอยากจะประกอบใหม่ อยากจะซ่อม หรืออยากจะเซตมีอะไรอุปกรณ์อะไรอยู่แล้วบ้างเนี่ยขาดเหลืออะไรก็ติดต่อมาที่ผมนะฮะก็สอบถามกันได้นะขาดเหลืออะไรก็ซื้อที่ผมนะฮะ นะครับผมทางยูทาง Facebook ก็ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับผมทาง Messenger ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับ กับงานซ่อมนะฮะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ